กองแกจีนนั่นเองแกแรกไม่จัดฮัลโหลลุยมึงชงกะชงปีนี้ทงทงไปนะลูกเลี้ยงนะ ไอ้เลยลูกเลี้ยงลูกล้าน อ๋อลูกล้านนี่ลูกเลี้ยงอ๋อกองก็เลี้ยงแบบนั้นเนี่ยฮัลโหลลือทงกะชงมานะล่าชงกะชงจังปีนี้แล้วลือทงทงไปนะ เออชงกะชงจังปีนี้แต่พอปีหน้าโด คงว่าเพื่อมึงจะชิงไปเอง อ๋อ เออชินไปเองเออ ไอ้ตึงไม่รู้ทำได้กินแล้วมึงว่าฮันเออเจอเบอร์ก็ไม่ตก เจอเบอร์อันตกแต่เจ้ารัดใจร้อยเนี่ย ฮันเออวันนี้เบอร์หุ้นตัวเปิด82ก็ปีกแล้ว500 ตกปิดเจ้ารัดนั้นกับกูไม่เคยก้าวแก่พุทธมึงว่ะ เบอร์นะเออหันมึงเลยเต็งหัวนั้นควันดีแก่ใจกว่าเพื่อนมึงควันว่าเพื่อกูควันเด่นนกควันเด่นกาควันเด่นคอย นกแกเพื่อนกกูแกเป็นหนึ่งกาแกเป็นเก้าคอยไม่ตีแกเพื่อเจอตั้งเคยอัน เจอตั้งเคยเออกูเจอหนึ่งเก้าเคย หกร้อยเหล็กนั้นหกหกควายไง พอละ แม่กะเบอร์หกติดควายนะกันพอ เออมันไม่โตกนี่คนจนเราเรื่องเบอร์นี้อ๋อนั่นเออ อันมึงแหละวัดนั้นกูเจอหนึ่งสองสาม หกร้อยสี่ห้าหก หกเรียกมึงเออพอวัดลังกูเจอดักหกเจ็ดแปดหกร้อยเก้าสิบเน็ก ไอ้ติ๋งก็แตกกันเหรอเบอร์มึงขาหกกูไม่รู้แรงร้อยกูได้แตกกูได้ตามมึงละกูบายใจบายใจเออไม่ได้วันก่อนที่กูยืนตักเบ็ดอยู่ใจไว้ให้มึงมาเชิญกูคุยให้กูก็พอคุยกับคุยกับคุยกับมึงก็คุยเพลิน สอยเรียกแม่มาโรมุกยาเกี่ยวเจนเนื้อจะป่าเดย ฮันเออวันไปเลยในน้ำกล้วยเล็บอยู่เวมเวมเวมตกใจว่าพี่ลอกข้าแล้วปราบน้ำไม่เต็งปบมุกยากูร้อยมวนจุดมองแล้วพอย แม่มตั้งหน้าอกแล้วเหลากูแลกว่า แล้วจัดเปลดจริงเปลดเลือดดุดหน่อยใบพุทธเออมึงอย่าไปปรำมันเรื่องเบอร์จริงไอ้เราจำเพื่อเนี่ยไม่จกพุทธนี่มึงว่าเรื่องเบอร์นะนั่นจัดเนยโอ้ไม่ได้เนอะเบอร์นี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหายในศูนย์รวมเพื่อ นี่ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่าเบอร์แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าห้วย ห้วยเออตึงคำว่าห้วยนู่นเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหายในศูนย์รวมแห่งความฉิบหายเพื่อ มึงจะกดอะไรที่กับว่าห้วยห่อหีบห่อเว้นยอยักษ์ห้วย ไอ้ในฉิบหายเพื่อ แล้วมึงรู้ไหมนู่นหน่วยห่อหีบมาจากคำว่าอะไร ห่อหีบมาจากคำว่าอะไรห่อหีบมาจากคำว่าหายนะ โอ้นั่นเออจึงว่าเว้นว่าเว้นมาจากคำว่าวินาศ โอ้ยนั่นกันเนียนเออจึงยอยักษ์ยอยักษ์ไม่ถึงยับยืน ห่อหีบว่าเว้นยอยักษ์รวมกันแล้วเนียนเช็คเช็ค ซื้อพรือเบอร์ อ๋อ จริง แต่นะ คำทุกคำยังที่มา
อ๋อ ยังที่มาเป็น ยกตัวอย่างคำว่าดวง นายเท่งดวงดี นายนุ้ยดวงดี คำว่าดวงก็มีที่มา
คำว่าดวงนี่ ไหนมีที่มาพรือ
สะกดคำว่าดวง
ดอเด็ก วอแหวน งองู
ดวง
นั่นหมายถึงพรือ
แล้วมึงรู้ไหม ดอเด็กหมายถึงอะไร ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย เด็กคอยอะมึง เด็กโซ่ทอหวด เด็กผู้ใหญ่ปลา เป็นเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด เด็กนายห้างโกยวีรพันธ์
อ๋อ ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย
เป็นคนเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด แล้ววอแหวน วิ่งเต้นแหละนี่ เป็นเด็กคนเฒ่าคนโตแล้ววิ่งเต้นกันสักนิด แล้วงองู เหินละแหละนี่
โอ้ จริง ปอจริง โอ้ นี่คำทุกคำมีที่มา
เออ